มาดู AI ที่ช่วยในการพากย์เสียงกันค่ะสำหรับใครนะคะที่ทำคลิปวิดีโอแล้วไม่อยากใช้เสียงพากย์ของตัวเอง เดี๋ยววิดีโอนี้นะคะ เราจะพาไปดูวิธีที่ให้ AI ใน Canva ช่วยพากย์เสียงแทนเราค่ะ ไปดูวิธีกันเลย
ก่อนอื่นนะคะให้เราเข้ามาที่แอป Canva ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาที่แท็บเมนูตรงนี้นะคะ ที่เป็นแอปอันนี้นะคะ คลิกไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะมาหน้านี้ ทีนี้เรามาค้นหาแอปกันนะคะ ซึ่งแอปที่เราจะค้นหาก็คือแอป botnoi นั่นเองค่ะ พิมพ์เข้าไปเลยค่ะ เป็น botnoi voice อันนี้นะคะ คลิกเลือกไปเลย แล้วเราก็มาเลือก botnoi voice แอปนี้นะคะ คลิกเลือกได้เลยค่ะ วิดีโอนี้นะคะเราคลิกเลือกที่ใช้ในดีไซน์ใหม่ค่ะ ทีนี้เราก็กำหนดขนาดว่าเราจะใช้ ตัวงานของเราอะค่ะเป็นขนาดเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้เป็นขนาดของวิดีโอนะคะ ก็จะใช้อยู่ที่ 1080 1920 นะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็สร้างดีไซน์เลยค่ะ โอเค เมื่อเราได้หน้าดีไซน์มาแบบนี้แล้วนะคะ ในส่วนของ botnoi voice อันนี้เราก็ต้องเชื่อมก่อน ให้เราเชื่อมตรงนี้นะคะ ตรงนี้สามารถเชื่อมเป็นตัวอีเมลหรือว่าตัวไลน์ก็ได้ ซึ่งในวิดีโอนี้นะคะจะเชื่อมเป็นอีเมลค่ะ เราก็เลือกเชื่อมอีเมลได้เลยนะคะ ทีนี้เราก็ใส่อีเมลของเราเข้าไป โอเค เรียบร้อยค่ะ เมื่อเราเชื่อม botnoi voice เสร็จแล้ว เขาก็จะผ่านที่หน้านี้ ทีนี้เรามาใส่ข้อความที่เราต้องการจะให้ AI botnoi อันนี้นะคะ ช่วยพากย์เสียงให้กับเรา อย่างเช่นในตัวอย่างนี้นะคะ เราก็ใส่ไปเลยค่ะ พิมพ์ไปเลยนะคะ โอเค อันนี้ในตัวอย่างนะคะ เราก็ใส่แค่นี้พอ เสร็จแล้วเมื่อเราใส่พิมพ์ text พิมพ์ข้อความที่เราต้องการจะให้เขาพากย์เสียงแล้วเราก็มาเลือกภาษาค่ะ ซึ่งภาษาตรงนี้ก็เลือกได้หลายภาษานะคะ ตรงนี้เราจะเลือกเป็นภาษาไทยไป เมื่อเราได้ภาษาแล้วเราก็มาดูว่าเราจะใช้เสียงเป็นเสียงผู้หญิงหรือว่าเสียงผู้ชายนะคะ แล้วก็เป็นสไตล์การพูด เป็นสไตล์แบบไหน สไตล์เล่าเรื่อง สไตล์อ่านข่าว หรือว่าแบบไหนเราก็เลือกได้เลย ซึ่งอันนี้ก็เดี๋ยวเลือกเป็น storytelling นะคะ ตรงนี้กด see more จะมีเสียงเยอะกว่านี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ เราก็เลือกใช้เสียงว่าเราอยากใช้เสียงไหน อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ
วันนี้คุณเป็นอย่างไรบ้าง หวังว่าคุณจะมีวันที่ดี
โอเค เดี๋ยวอันนี้พอใจในเสียงนี้ชอบเสียงนี้เราก็เลือกเสียงนี้ไปเลย เมื่อเราเลือกเสียงที่เราต้องการเสร็จแล้ว เราก็ generate voice เลยนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เมื่อเรา generate voice เสร็จแล้วนะคะ แถบเสียงก็จะมาแสดงอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองไปฟังกันค่ะ กดเล่นตรงนี้นะคะ
จะมีคนชอบบ้าง ไม่ชอบบ้าง มันเป็นเรื่องธรรมดา
โอเค เห็นไหมคะ ทีนี้ในส่วนของตัววิดีโอของเรานะคะ เราอยากจะใส่ text ใส่รูปภาพหรือใส่อะไร แล้วก็ ไปตกแต่งได้ปกตินะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันที่ทำไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างที่ใส่ข้อความเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยค่ะ ซึ่งเสียงนี้เป็นเสียงที่ใช้ botnoi นะคะ
จะมีคนชอบบ้างไม่ชอบบ้าง มันเป็นเรื่องธรรมดา แค่รู้ว่าเราทำอะไร เราเป็นอะไร เรามีค่าและมีประโยชน์กับใคร แล้วไม่เดือดร้อนใครก็พอ
ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านนะคะ ลองไปเล่นกันดูนะคะ หรือว่าถ้าใครมีวิธีการหรือว่าเทคนิคอื่น ๆ คอมเมนต์ Ma share กันได้นะคะ